สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส พาโชคครับมื้อนี้ ช่วงเช้าๆกับ ส พาโชคกับมาที่ บ้านคุณตาล้าน%ครับ หรือพี่ชายของพ่อจำแล้วคุณตาทองสุขครับ ส พาโชคก็ได้มาคุยกับเรามาเจอกันกับเราแล้วครับมาขอเหล็กแนวทางจากเราครับ ไปฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับคุณตาเราก็เป็นคนสนุกสนานครับ เว้าม่วนครับเดี๋ยวพี่น้องก็ลองตาม ส พาโชคมาครับสิพาไปคุยกับเราครับ เดี๋ยวอย่างน้อยเราก็สิออกมาคุยกับ แอดครับก็รอสักพักหนึ่งครับพี่น้องครับ
บอกพวกตัวจดแล้วมันเตะ ว่านี่ผู้ใดงวดใดงวดใด
นี่แหละครับท่านผู้ชมคุณตาเพิ่นก็กำลัง
อันนี้งวดปัจจุบัน
เอาตำรามาให้เบิ่งครับ
พูดเปิดดูเอาสูตรใดดูเนี่ย เบิก เปิดเอา พูดทำลายเลยจะไปจะสูตร
ครับครับ
เบิกเอาดูมุดเอเลย
<laughs> นี่คุณตาเราคนตำรามาแล้วครับ
กวางเอาปานลงสีเอาห้ามมาเอาแกบไม่คนใส่ เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเอาให้ผู้ใดเบิ่งเลย
โอ้ยคุณตาเราเฮ็ด
ผู้ใดธรรมดา
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งตำราเราเฮ็ดสุงวดสุงวด
เป็นร้อยงวดบ่ผ่าน
จักมันจักงวดจักงวด
พูดอะไร เบิ่งเอาเลย ปวดตามมันไม่เฮ็ดเล่น
มันคักคักอีหลีเด้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
หาบอกคนเดียว เบิ่งตัว
คุณตาเราบ่มันธรรมดาครับเบิ่งดูเรา เฮ็ดเราสรุป
เฮ็ด ไปรูปผลออกมาเจ้าละ
เรา ของเราแต่ว่าอันนี้ที่ผ่านๆมาเด้อครับเด้อเอาให้เบิ่งซื่อหรอกว่าเราเฮ็ดจังไดเลขจังได จังไดตัวเลขออกมาคุณแต่ละงวดแต่ละงวดเราเฮ็ดโยงสิล่ะครับ พี่น้องอย่าไล่ตาด้วยแอดหาลังเสียแอดถือไปถือมามันโอ้คือไล่ตาเห็นว่ามันว่า
ที่บ่เฮ็ด บ่เอา
เอาให้เบิ่งตัวอย่างซิครับนี่ตัวอย่างที่เราคำนวณแต่ละมื้อครับแต่ละมื้อนี่เราสิบ่ได้อยู่เฮ็ดหยังครับนี่
อย่างเฮ็ด แต่ละงวดแต่ละงวด แต่ละงวด
คุณตาทองสุขนี่เราสิคำนวณโยงสิละเบิ่งก็สมอยู่ดอกที่ว่าเราเป็นคุณตาล้าน%ให้เบิ่งดอกครับนี่
ได้เป็นร้อยงวด
เบิ่งเราเฮ็ดนี่แหละตำรับตำราที่เราเฮ็ด
นี่สถิติที่ออกมาแต่คุณเฮ็ดมา
ครับ
นี่ เรียกออกมาที่คุณถือวัดนี่ที่ออกมาแล้ว
โอ้อันนี้สถิติมันติครับนี่
นี่สถิติที่เรียกถือวัด้
โอ
เบิ่งดูสถิติแต่งวดอะไรมา
โอ้เราทำสถิติไว้พร้อมตัวครับพี่น้องโอ
นี่จะนี่ไปฮอดงวดปัจจุบัน้
เราเฮ็ดสถิติไว้ตลอดตัวครับครับพ่อสอเท่าใดพ่อสอเท่าใดมีเมื่อนี่ครับ
แต่พศจะได้ก็ไม่รู้นี่ปีที่ปี
เราเขียนพ่อสอไว้ครับคุณตาแล้วโอ
นี่จนฮอดปัจจุบัน งวดสุดท้าย้
เราโหมันธรรมดาเลยครับ
เบิ่งดูงวดปัจจุบัน 3 5 8งวดปัจจุบัน งวดร้อยงวดสุดท้ายนี่
เราเฮ็
เปิดแล้วก็
ดลงมาตลอดเรา ก็ติดไว้ตลอดนะ
ถือว่า ติดมันออกมา
ครับ โอ้คักคักอีหลีคุณตาเนี่ยบ่ธรรมดา
เสียบ่ นี่ดิ งวดสุดท้าย 35538นี่
อืม
เห็นบ่
อันนี้เป็นงวด
มาเรื่อยๆจนฮอดพี่
โอ้ครับครับครับ
นี่จนฮอดนี่แหละงวดนี้สุดท้าย
โอ
มันสิออกงวด้ที่มานี่เลยจึงข้อมึงอยู่เลยเนี่ย
538
งวดสุดท้ายเลย
โอ้นี่ที่เราไล่ลงมาบ่ได้เราไล่ลงมา538นี่
075 0449 118 อะไรลงมาเรื่อยๆ
หน่วย10 ยังเรา ครับครับ โอ้เราติเฮ็ดไล่ลงมาเรื่อยพี่น้องครับ
เจ๊จะงวดอะไรบ้างเอา
เราสะสมมาจน
จนฮอดปีนี้สุดท้ายเห็นแล้ว
ครับ นี่แหละครับ538นี่ครับ
พูดอ่ะมันออกมาได้ปี แม่นะ
คือไล่ลงมาหมดแล้วเนาะคุณตาเนาะ
งวดว่างหามันออก ไอ้307แล้วก็มา359นี่มันก็มานิ่งงวดสุดท้ายเนี่ย
ครับ
อะไรมาเขียนมาเรื่อยๆ
307แล้วก็มา60เอิ้นอหย่างนี้ 39บ่
39มันก็มานี่เรื่องงวดสุดท้าย538นี่เนี่ย
538นี่ที
เจ๊พี่เหลือมา404611994ไหลมาเรื่อยๆไหลมันออก้มา
โอ ต้องคือที่คำนวณคิดมาเรื่อยเนาะ
คำนวณมาเลย เด็กคำนวณ แล้วที่เฮ็ดมาเรื่อยๆถูกปั๊บ
โอ้มันก็
สถิกาล้าน%บ่เนาะ
แมนแมนแมนนี่ดีบัดนี้
เอา ที่บอกปัจจุบันซะ
เอาตัวเอาไล่มาแบบปัจจุบันเนาะครับครับครับเห็นอยู่ครับเห็น
นี่ได้ 538 งวดสุดท้ายเดี๋ยวนี้ ดูฮะเบิ่งเอาสิมักสู่ใด
เอาสูตรใดก็ได้ที่
บ่ออกด้วยกันเรียกบ่ออกด้วยกันได้
นี่แหละครับมันกับ
ไม่มาด้วยกันได้
ที่เราเฮ็ดเบิ่งดูเราเฮ็ดเราเคยคักอีหลีเด้ครับ
สามารถมาไม่มาด้วยกัน
เราเฮ็ดเราคำนวณตัวเลขครับพี่น้องครับ
ไม่มาด้วยกัน บ่ให้มานํกัน
ครับนี่แหละฟังคุณตาเราเว้ารถ
บ่ให้มานํกันก็ได้ ให้มานํกันให้เป็นร้อยลงเงินลูกศิษย์ไปหมด
ครับครับ
ยึดบ่เพียเรียกร้อยตัวบ่เอานี่ตัดออกเหลือจักตัวนี่
เนี่ย ครับครับโอ้
เรียกร้อยตัว
คุณตาเราเฮ็ดจากเลขร้อยตัวพี่น้อง
ร้อยตัว ตัดเอา
นี่เรามาตัดเรามาคำนวณ เบิ่งดูครับ
เรียกร้อยตัว
เลขร้อยตัวผลนี้นี่เราสรุปออกมานะ
ตัดออกให้เหลือหน่อยๆ
ครับให้มันเหลือหน่อยตัวที่สุดแม่นบ่ครับครับ
<laughs> พูด
โอ้ว่ามันธรรมดาครับ
ไม่ใช่ธรรมดานี่
ครับครับไม่ใช่ธรรมดาครับครับครับ
ร้อยตัวไม่ออกด้วยกันนี่ สามารถตัดออกได้หน่อยๆตัวได้
ครับครับเอา
สองสามตัวก็ได้
ว่ามันธรรมดา
เก่งหรือไม่เก่ง
เก่งครับสุดยอด
นี่ร้อยตัวเมื่อเอาหล่นนี่แต่ละงวด
ครับ ใช้บาทนี่ของอีพอเฮ็ดไว้บาทนี่โอ้นี่
เดี๋ยวเทียเจ้าเนี่ยที่บอกนี่พูดเรียกร้อยตัวตัดออกมา
ครับ
ไม่มันหลายเหลือหน่อยๆ
ครับ โอ้ยคักอีหลีเด้เนาะ
ตัดเลขร้อยตัวได้
จากร้อยตัวเสียมันเหลือจากตัวพอที่แหละ
ตัดร้อยตัวเหลือสองสามตัวก็ได้ ไม่มันออกด้วยกัน
จาก
ตัวเล็กตายสุด มึงมากกว่าเดียวมึง เลขตัวเล็กตายตัดถิ่มเลยก็ได้
เออ
มันไม่มันออกมาน้ำมูล
เขาเจ้ามักเสียดิส้วมตายนี่ก็ได้
ฮะ ที่
ตัวใดตายตัวใดบ่มานี่เขา
มัก
ห่วยมัก
บอกก็ได้
เขาเจ้า <laughs> แห้งมักเท่ากัน
ไม่ออก ขามตายคอรอก็ได้
มันกัด ให้ตายคอหล่อเนาะพอเนาะ
ตายคอรอ เสียหรือบ่เสียนี่เรียกร้อยตัวตัดออก
ครับครับเสียครับโอ้เสีย
ไม่ต้องบอกคนนี้จะได้
ให้ตายคอหล่อเราก็ได้ได้ดีครับ
ตายคอรอมันมึงต้องออกมาน้ำมูดอกมึงนอนตายอยู่หั่นว่าแต่มึงนอนอยู่หั่นนี่
เออ บ่ต้องหอบเสียหอบหมอนออกมาติพ่อ
บ่ต้องมา
โอ้แน่นอนแน่นอน
มึงจะอยู่หลังมาสิมึงก็อยู่มึงเพี้ยนที่เด้อบอกมัน
โอ้
หลักน้อยมึงอยู่นี่หลักสิบมึงอยู่นี่พุ่นเหรอ
ตัวนี้มึงต้องอยู่หลักนี้
หลักนี้มึงเพี้ยน
โอ้ครับครับ
บังคับมันได้ปานนี้เรียกเนี่ย
โอ้ครับครับ
มึงหลอกรถได้ยินว่ามึงหลอกรถมึงกอกมาแม่นนี่เนาะ
ครับ
รัฐบาลเอาเสียรถเตอขาดตัวมาแม่นห้องหามันถือว่านี่
แม่น
ถือทุกงวด
ถือสุงวด
แล้วก็จะได้งวดนี้สิบอก
ว้ายก็บ่อยากได้แน่บ่อยากได้ที่มาหาบ่เนาะพี่น้องรออยู่เนาะ
ไปบอกหัวหน้าใหญ่เด้อ
ครับ
บ่ถือก็อย่าหลาบมาหาพ่อใหญ่รวยเลยจะบอกไปตลอดจนรถตายอยู่เด้อ
ครับ
เราก็นวดเลี้ยงมันเป็น10 ปีแล้วซั่น
แหม่บ่ว่าแต่10 ปีแล้วจะลืมข้าว
นาน อันนี้ก็ถือ
สายบาทที่เฮาก็มาเริ่มพวดอันวันนี้เขาไปนำตัวสายอีพอที่อัน
ยังสิบอก
เอาซุ่มสิบอกระบาดนี่
นายพวกเนาะ งวดก่อนมันออก603บ่
ไอ้
603อ่ะงวดก่อนมันออกเท่าไหร่603บ่มันจะมา538
ครับ
แม่นบ่
แม่นแม่น
603ที่บอกพวกตัวไป บอกพวกตัวไป
มันมี
เลขขังคอกก็มีเด้เราเป็น
เลข
ขังไว้มันหนีไปใส่ก็ได้เด้
เลขขังขอก็มี
เลขขังมันบ่ อ๋อจะบอกเพิ่นหลายมันล่ามันอยู่เนาะ
ครับครับเอา
เอาจริงๆแล้วเนาะ
สรุปเขามาตัวจริงๆใกล้ความจริงเขามาโลดที่พ่อบ้าน
เอาเลยป่ะเนี่ย
เขียนโลดเจ้า
บากนี่นี่มึงจะไปใส่ รับประกันเลย เรียกกำพร้าก็มีด้วยล่ะ
เลขกำพร้าก็มีติ
ขอไปน้ำหมู่
ครับบ่ไปน้ำหมู่ตัว
ขอไปน้ำหมู่แน่ มันสิก็มี
ขอจังได้ก็บ่ไปบ่ไปน้ำหมู่ติ
บอกว่าบักหลามึงไปนะไปคันเขาบอกมึงจะไปเด้อบอกกับเด็กบอกผู้เดียว
โอ้เลขกำพร้าก็มีติ
เลขกำพร้าก็มี เด็กกำพร้ากูบ่จะไปยักเสียกูไปน้ำหมู่เนี่ยสู้ก็มีเด้
เออ
เล่นกับเลขนี่จนม่วนลังแจงเฮ้ยมึงอยู่นี่เด้อบักหลา บอกมันเขียนลงไปมันว่านี่อ๋อ รับประกัน5 ล้าน%
ครับครับ
อยากได้อยู่บ่
อยากได้ไอ้พอเขียนน้องนี่รถบาน
นาน
ไอ้พอเหรอเขียน
เดี๋ยวที่ก็ได้
เอาซุ่มบัก5 ล้าน% นี่แหละพอคันล้านเปอร์เซ็นต์มันหน่อย
เนาะ
ครับ
เอาไปก็คักอีกที
เอาบักรับประกัน5 ล้าน% รถไป
แน่นอนจุดเขียน
ครับ
เนาะ ตั้งไว้ อันนี้สัตว์ที่บอกคนเลข16งวดนี่ถือผู้เสียนี่สูตรนี่
สูตรนี่
16งวดไม่ผิด
ครับครับ
ภาษายังหางวด16งวดไม่ผิด
เอาบัก5 ล้าน% รถ <laughs> พอบาทนี่เอา
นี่เด้16งวดไม่ผิด
ครับผม
บักนี่แสดงเนาะ บักนี่เก่งบ่คอยเด้บักนี่นี่มันมีหลายสูตรเลยล่ะนี่
อืม
65งวดไม่เคยผิด เป็นหลักร้อยก็แค่2งวด
ครับครับ โอ้ครับครับ
เนี่ยบักนี่สูตรนี่
อืม
บักสูตรนี่34งวดเป็นหลักร้อยก็2งวด
อืม
บักเนี่ยบักสูตรนี่ บักสูตรนี่12งวดบ่เคยผิดจักเที่ย
อืม
ออกอยู่หน้าหลังหอดบอกเนี่ยบักสูตรนี่
โอ
มันจะออกทั้งหน้าหลังนี่บักสูตรนี่บักสูตรนี่
้
มันไม่ธรรมดาเลยบักสูตรนี่30งวด ถูกล้าน%
30บัก30งวดถูกล้าน% ก็มีติ
ล้านเปอร์เซ็นต์นี่มันออกมันมานี่ได้งวด35 38บางนี้เคยออกมาแล้ว30งวด
อืม อืม
ถูก ล้าน% ประกันให้
ครับผม
มันออกอยู่แถวนี้เขาเขียนไว้เห็นไหม ออกอยู่นี่ ที่มันสิอยู่นี่เรียก
ครับ
บักนี่ว่าไหน25งวดเป็นนักร้อยเขา2งวดบักนี้กัน นี่เรียกไม่มาด้วยกัน อันนี้ก็เรียกไม่มาด้วยกัน ว่ามันมาน้ำกันช่วงนี้ อันนี้มันจะมาทั้งที
อืม
มันเป็นหลายอย่างบางนี้14งวดถูกเพื่อน นี่มาไม่มาด้วยกันนี่ช่วงนี้ไม่มาด้วยกันเห็นไหม
อืม ครับ
บางนี้34งวดเป็นหลักร้อยอันนี้ไม่มาด้วยกันนี่บางดู
อืม
ไม่ออกด้วยกันงวดเนี่ยเนี่ยอย่าไปซื้อ
ครับ
เสียเงินเลยล่ะเอาจะเบิ่งเด้อสิบอกวิธีการบางนี้65งวด
อืม
เรียกไม่มาด้วยกันนะนี่นี่
ครับ
มันอยู่ในนี้ นี่อย่าไปซื้อนี่เสียเงินเลยนี่ บางนี้65งวด ผิดงวดหนึ่งเป็นร้อยงวดเดียว อันนี้เรียกไม่มาด้วยกันออกอยู่นี่
ครับ
บางนี้41งวด เป็นร้อย3งวดนี่เป็นร้อย
อืม
อันนี้ไม่มาด้วยกัน ที่ขีดไว้มันจะมาอยู่นี่เรียก
อืม
นั่นบางนี้ เสียงวดนี้ให้เอาให้งวดนี้
นี่ว่างวดนี่บ่พ่อ
ที่ให้งวดนี้
โอ้นี่เอาปากกามาบาดนี้พ่อบาดนี้
เอาที่บ่ายหลายเถอะ
ครับเอาพอแล้ว
เพิ่นมากก็ได้สิเอาให้เพิ่นใช่หรอกเนาะ คิดให้ เลขงวดนี้มันออก จะบอกงวด538เด้อ มันจะมางวดที่มานี่เด้อ เรียกงวดนี้538เนาะ
ครับ
เรียกงวดนี้538นี่มันจะออกงวดนี้นะนี่งวดนี้ งวดนี้ มันที่สุดมันออก16บ่
วันที่16ครับ
16เดือน
เดือนมีนาครับ
พฤษภา มีนา มีค64นะ รับประกันให้ฮะมักลาออกมา แต่ว่าเรียกมาอยู่น้ำกันนี่ต้องเขียนให้เหมือนทุกกันเด้อเดี๋ยวจะจุดให้เด้อ
ครับครับ
จะจุดให้ นี่ ฮะ640เดี๋ยวจะจุดตัวมันสิมาให้เด้อ 0 9 4พระเอกตัวนี้พระเอกสิมาบอกว่า
94บ่พอ
เดี๋ยวสิจุดไหนมันมาสิว่าตามจุดเขาเลย3 3 3 6 9มันมาสี่สูตรมัน นี่
อืม
เลขที่ไม่มาด้วยกันเนี่ยบ่เนี่ย แล้วก็1นี่เด้2มา5 7 8จะไปซื้อเด้อ มันไม่มาด้วยกันหรอกเลขตัวนี้ เดี๋ยวที่จุดตัวเด่นให้ อยากให้จุดลงอยู่บ่
ครับจุดโดดพ่อ
ตัวเด่นน่ะ
จุดตัวเด่นโดด
เด้
เด่นเก้าบ่พ่อ
เพิ่น
เดี๋ยวผมสิ
ไปซื้อเด้อ3 5 8บ่ออกสำคัญเด้
นี่แหละครับท่านผู้ชมคุณตาท่านบอกว่า538นี่
มันบ่จะหนี
เลขซุ่มเหนียนบ่ท่านหนีว่าซั่นแล้วว่า
แต่ว่าหาคู่ให้มัน
แต่ว่าบัดนี้คุณตาเล่าเลยสิมาจับคู่ให้มันใหม่ว่าซั่นแล้วว่า
หาคู่ให้ไหม หา4 5 9 6มันซะ
อาจสิเป็น อ้าวมันก็สิมา58คือเก่าตัวพอซุ่มจุดไว้นี่ก็มีเนาะ
บ่ให้มันออกเขาต้องซื้อ68เป็นสี่
68ก็ได้มันบ่พอ
68
65จังซี่ก็ได้มันบ่พอ
3 3 6 3 3 5มันก็จะหนีป่วนเป็นนี่นี่
มันเลขนี่มันป่วนเปลี่ยนอยู่นี่ที่เราว่า
บ่ทันได้ไป
โอ้เลขกันบ่ทันได้ไปเด้อคุณตาว่าน่ะ
ไล่ขามันแต่มีพี่ปอบมึนเป็นจังไง
จักสิเป็นจังไดว่าซั่นมันก็เลขคือเหมือนคักแต่ว่าซั่นว่า538นี่มันบ่ทันได้ไปไสเดิเราว่า
มันก็มึนแท้คันมีพี่ปอบนี่โอ้ยปัวยากบ่หนี
เอา อันตัวเด่นๆก็คือตัวเราจุดเด้อพี่น้องที่จุดๆนี่คือตัวเด่น
9 กับ 6
9กับ6บ่พอ
9 กับ 6
เราว่าเด่นที่สุดนี่คือ9กับ6ว่าซั่นงวดนี้
นี่สั่นดิ
เด่นมากว่าซั่น
บัก เด่นมากนี่9 กับ 6
เด่นมาก เด่นมากครับพี่น้อง9กับ6นี่เด่นมากว่าซั่นคุณตาเราว่า ครับ9กับ6นี่เด่นมากว่าซั่นเราว่า งวดวันที่16มีนาคมนี่แหละครับเราบอกว่า9กับ6เด่นมาก
เก้าเดียวมาแห้ง
เก้ามาแห้งมันบ่พองวดนี้
เก้าก็หกเป็นเดียวกันเด้ปิ้นหัวขึ้นก็เป็นหกปิ้นหัวลงเป็นเก้าสินะ
โอ้มันเลข6กับ9มันเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะ
ปิ้นหัวไปเป็นเก้าปิ้นหัวลงเป็นหกนี่จะสร้างให้นั่นตัวนี้
ครับครับ เอ้าคันแนวนี้มันก็เป็นเด่น6 4 9 4มันเป็นได้หมดตัวคันนี้
เบิ่งเอา
เนาะ
พิจารณาช่วยกัน
ครับครับ โอ้แต่ว่า3กับ8มันไล่จังได้ก็ว่าอย่างนี้ติพอ
บ่พิจารณา
ครับ
ก็แม่นพี่ปอนี่ปัวยาก
ครับครับโอ้ยนี่แหละครับ
ไล่ก็บ่หนี
คุณพ่อเราว่าคุณตาทองสุขเราบอกว่า
คันบ่บอกคันน้องบ่บอกมันคนฮู้จักดอกน้องบ่บอกจ้างก็บ่ฮู้
เราบอกว่าไอ้
น้องบ่บอกจ้างก็บ่ฮู้
538นี่ไล่มันหนีจากกันมันบ่อยากหนีอยู่เราว่าเดี๋ยวนี้
หาครูให้มันซะ
เราพยายามสิหาครูให้มันว่าซั่นเราว่า ซุ่มจุดๆนี่ละว่าซั่น
จุดให้นั่นล่ะเอามาลวด
แต่อันนั้นอยู่ในอัน มี1มี2มี5มี7มี8นี่เราว่าบ่มานำกันว่าซั่นมันก็บ่แน่หาลางเที่ยมันก็มา
บ่มา
หาลางเที่ยมันก็ลักมาอยู่ว่าซั่น
หลักมาเป็นแต่สร้าง
อันซุ่มอัน เนี่ยพี่น้อง
จุดให้บ่ผิด
ซุ่มจุดนี่มันสิมาซุ่มงวดมันสิมาว่าซั่นคันซุ่มจุดๆนี่
บ่ผิด มันสิมาบ่หนีมันบ่หนี
แต่ว่าอัน เราบอกว่ามี6มี4มี0นี่เป็นเลขกำพร้าว่าซั่นเราว่า <laughs> เป็นเลขกำพร้าก็อาจสิเป็น อาจสิแล่นไป เข้าหาหมู่อยู่หาลังเทียก็ได้ว่าซั่นเราว่า ซุ่มเด็กกำพร้าแม่นบ่พอ
เนี่ย
เลขกำพร้าสิแล่นไปหาหมู่อยู่ซั่น
จะเรียกโจรสัตว์
หาลังเทียก็ไปยักสิไปหาผู้ใดล่ะมันเป็นเลขกำพร้าว่าซั่นเราว่า เอากับพี่น้องเอาไปพอเป็นแนวทางเนาะครับเนาะสำหรับงวดวันที่16มีนาคม 2564ครับ
ต้องเสียนะต้องเสียนะ มันบอก
ต้องเสียคุณตาหลอดคุณตาท่องสุขนี่แหละครับนะ
นี่แหละพระเอก
ครับ คุณตาเราเป็นพระเอกตลอดคุณตาลองยิ้มด้วยครับนาน ครับก็ขอบคุณหลายๆครับคุณตาสำหรับมื้อนี้ครับสำหรับแนวทางครับสวัสดีครับครับครับผม
กันบ่บอกบ่ฮู้ดอกคนกันบ่บอกบ่ฮู้
ครับผมขอบคุณคุณตาหลายๆครับก็
กันบ่บอกบ่ฮู้
อันนี้ก็พี่น้องก็ฟังคุณตาเว้าแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
บอกสุกงวดอยู่เนาะ
ครับ
นั่นเลยก็ได้
ผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับเด้อพี่น้องก็ได้
อันนี้ก็ขออภัยเด้อกันนะบ่ถือก็ได้
ครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเพราะว่าอันนี้
แต่พระพุทธเจ้ายังผิดพลาดอยู่ดอก
ครับอันนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับแอดนำเสนอไป
อันนี้เป็นแนวทางให้เบิ่ง
พอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อบ่ได้ว่า แม่นอยู่ดอกคุณตาเราก็เว้าม่วนไปเนาะล้าน5 ล้าน6 ล้าน% นั่น
แต่ว่าก็จะถือสากัน
ครับอีหยังมันก็บ่มีหยังแน่นอนดอกเนาะมันเป็นไปได้หมดครับมันเป็นไปได้หมดคุณตาเราก็เป็น
คนมักม่วนคนมักม่วน แต่ว่าก็แม่นนี่บ่เป็นแม่นนี่ดีเลยล่ะ
ครับ เราเป็นผู้สูงอายุแล้วก็แต่ว่าเราเป็นคนที่มีอารมณ์ดีครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้ครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมนะครับเด้อฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ
บอกชื่อมันว่าไงก็ถือมันก็โตเนาะทั้งบน